ปลาหนึ่งตัวเนี่ยเราทำยังไงจะกินได้หลายวันลูกก็ทำปลาเค็มสิแม,ม่หรือจะทำปลาแดดเดียวดีแต่แม่มีวิธีที่ดีกว่าเดี๋ยวแม่จะทำให้ดู่ะทำอย่างนี้มันก็หมดสิแม่ กลับเข้าอีกวันอีกวันอีกวัน,วนได้รอยยิ้มมิตภาพและความสุขและนี่คือสิ่งที่แม่ฉันสอนแบ่งปันคำสั้นๆที่แสนยิ่งใหญ่เรื่องดีๆ